สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาสำรวจเส้นทางของเออศิลปินหญิงคนสำคัญคนหนึ่งเลย ที่แบบว่ายืนหยัดอยู่ในแถวหน้าวงการบันเทิงไทยมานานมาก คุณใหม่เจริญปุระครับ ข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยก็เป็นเหมือนบทสรุปเส้นทางอาชีพของเธอที่เอ่อน่าทึ่งมากนะครับ ทั้งนักร้องทั้งนักแสดง คือเห็นภาพความสำเร็จชัดเจน แต่ว่าวันนี้เราจะพยายามคุยกันให้ลึกลงไปอีกนิดหนึ่งทำความเข้าใจว่า เอ๊ะ อะไร อะไรคือปัจจัยที่ทำให้เธอสำเร็จมากๆ ในทั้งสองบทบาทเลย แล้วก็ยังอยู่ได้อย่างแข็งแกร่งจนถึงทุกวันนี้ เป้าหมายก็คืออยากจะสกัดเอาแก่นสำคัญออกมา ไม่ใช่แค่เล่าว่าเกิดอะไรขึ้น แต่พยายามมองว่าทำไม แล้วก็อย่างไรที่ทำให้เธอโดดเด่นขนาดนี้ และแน่นอนเราต้องพูดถึงฉายาที่ทุกคนจำได้แม่นเลย ราชินีป๊อปร็อกแห่งยุค เก้าสิบ เริ่มตรงนี้เลยดีไหมครับ ไอ้ฉายา Queen of Pop Rock ในยุค เก้าสิบ เนี่ย มันไม่ใช่แค่คำเรียกเท่ๆ แน่ๆ ครับ ยุคนั้นที่วงการเพลงไทยบูมมาก การได้ตำแหน่งราชินีในแนวเพลงแบบนี้ มันบอกอะไรเกี่ยวกับสถานะ หรือว่าอิทธิพลของเธอตอนนั้นบ้างครับ
อืมคำว่าราชินีในบริบทนี้เนี่ยมันสะท้อนการยอมรับที่แบบสูงสุดจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องเออยอดขายความดังอะไรแบบนั้นอย่างเดียว แต่มันรวมถึงอิทธิพลทางดนตรี แล้วก็ภาพลักษณ์ด้วย คือยุค เก้าสิบ นี่เป็นยุคทองของค่ายเพลงใหญ่ ๆ เลยนะ การแข่งขันนี่สูงมาก เพลงป๊อปร็อกตอนนั้นก็กำลังมาแรงเลย แต่การที่คุณใหม่เจริญปุระถูกยกให้เป็น queen เนี่ย มันเหมือนกับว่าเธอสร้างมาตรฐานบางอย่างขึ้นมาเลยค่ะ ถ้าให้วิเคราะห์ลึกลงไปนะคะ ดนตรีของเธอช่วงนั้นนะคะ มันมีส่วนผสมที่เอ่อลงตัวมาก ระหว่างความหนักแน่นแบบร็อก อย่างเช่น sound กีตาร์จังหวะกลอง กับเมโลดี้ที่มันติดหูง่ายๆ แบบป๊อป ซึ่งมันก็ค่อนข้างต่างจากศิลปินหญิงท่านอื่น ๆ ในยุคนั้นอยู่พอสมควรนะคะ มันมีความรู้สึกแบบเกรี้ยวกราด มีพลัง แต่ในขณะเดียวกันก็ยังสื่อสารอารมณ์ความรู้สึกที่เข้าถึงผู้หญิงส่วนใหญ่ได้ แล้วภาพลักษณ์ของเธอก็ส่งเสริมความเป็นร็อกด้วยนะ คือมีความมั่นใจ ไม่ได้หวานอย่างเดียว แต่ก็ยังมีเสน่ห์แบบป๊อปสตาร์อยู่ มันเป็นการผสมผสานที่ลงตัวมากๆ แล้วก็สร้างความแตกต่างได้ชัดเจนเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือมันไม่ใช่แค่เพลงฮิตเพียงเดียวกับเป็นแพ็กเกจทั้งหมดเลยเนาะ ทั้ง sound ทั้งเนื้อหาที่อาจจะดูแรงขึ้น ตรงไปตรงมามากขึ้น แล้วก็ภาพลักษณ์ที่ดูเป็นผู้หญิงแกร่งยุคใหม่ในตอนนั้น พอนึกถึงเพลงฮิตๆที่ข้อมูล list มา อย่างเอ่อควักหัวใจ แพ้ใจ จริงใจไว้ก่อน ดอกไม้กับแจกัน เสียใจได้ยินไหม โห แต่ละเพลงนี่มันมีพลังจริง ๆ มีลายเซ็นที่ชัดเจนมาก ผมจำได้เลยตอนนั้นควักหัวใจนี่คือเปิดกันทุกที่จริง ๆ ครับ มันมี Impact มาก
ใช่ค่ะ ใช่เลย เพลงควักหัวใจนี่ถือเป็นหมุดหมายสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ทั้งดนตรีที่หนักขึ้น เนื้อหาที่แรง แล้วก็ เอ็ม วี ที่แบบสร้างภาพจำที่แข็งแกร่งมาก มันเหมือนการประกาศเลยว่านี่แหละป๊อปร็อกตัวจริง แล้วการที่มีเพลงฮิตออกมาเรื่อยๆ ต่อเนื่องกันเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องโชคช่วยแน่ๆค่ะ แต่มันเป็นการทำงานร่วมกันของทีม ทั้งตัวศิลปินเอง โปรดิวเซอร์ นักแต่งเพลงที่เข้าใจตลาด แล้วก็เข้าใจตัวตนของคุณใหม่เจริญปุระแบบลึกซึ้งจริง ๆ การรักษาโมเมนตัมเพลงฮิตได้ยาวนานขนาดนั้น มันก็บ่งบอกถึงความสามารถในการปรับตัวแล้วก็พัฒนาด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ทำซ้ำแนวเดิมๆ แต่มีการทดลอง มีการนำเสนอแง่มุมใหม่ๆ แต่ก็ยังอยู่ในกรอบของความเป็นใหม่เจริญปุระ มันทำให้แฟนเพลงรู้สึกว่าเออ ได้ติดตามศิลปินที่มีการเติบโตไม่หยุดนิ่งนะ มันคือการสร้างฐานแฟนคลับที่เหนียวแน่น แล้วก็ยังขยายไปกลุ่มผู้ฟังใหม่ๆ ได้เรื่อยๆ ด้วยค่ะ
น่าสินะครับ ความสามารถในการครองใจผู้ฟังได้อย่างต่อเนื่องนี่ มันน่าทึ่งมากจริง ๆ แต่ความน่าทึ่งมันยังไม่หมดแค่นั้นไง เพราะว่าเธอก็กระโดดข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งเลย คือโลกการแสดง แล้วก็ทำได้ดีมาก ดีเยี่ยมไม่แพ้กันเลย การที่คนคนหนึ่งจะได้รับการยอมรับในระดับสูงทั้งสองสายงาน ที่มันต้องใช้ทักษะคนละแบบกันเลยเนี่ย มันมีความท้าทายยังไงบ้างครับ
บนเวทีกับการเป็นนักแสดงหน้ากล้องเนี่ย มันใช้ทักษะแล้วก็วิธีการสื่อสารที่ต่างกันนะคะ การร้องเพลงมันเน้นการส่งพลัง ส่งอารมณ์ออกไปหาคนดูในวงกว้าง ณ เวลานั้นเลยใช่ไหมคะ ในขณะที่การแสดงโดยเฉพาะในหนังหรือละครเนี่ย มันต้องใช้การแสดงที่ละเอียดกว่านั้นเยอะเลย ต้องสื่อสารผ่านแววตา สีหน้า การตีความบทที่มันซับซ้อน ภายใต้กรอบของตัวละครเรื่องราวอีก คือศิลปินหลายคนก็พยายามข้ามสายนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะประสบความสำเร็จเท่ากัน การที่คุณใหม่เจริญปุราทำได้ดีทั้งสองด้านเลยเนี่ย มันแสดงว่าเธอมีทั้งพรสวรรค์ในการแสดงออกทางอารมณ์ที่มันหลากหลายมากๆ แล้วก็มีความทุ่มเทสูงมากในการเรียนรู้พัฒนาทักษะการแสดงอย่างจริงจังด้วย มันไม่ใช่แค่การแบบเออ มาลองเล่นๆดู แต่คือการเอาจริงเอาจังกับบทบาทใหม่นั้นเลยค่ะ
พอพูดถึงบทบาทการแสดง ข้อมูลที่เรามีก็ชี้ไปที่ผลงานเด่นๆ ที่แบบต่างกันสุดขั้วเลยนะครับ อย่างภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ระดับประวัติศาสตร์เลยเรื่องสุริโยไท ซึ่งกำกับโดยท่านมุ้ยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคล ที่ขึ้นชื่อเรื่องความเป๊ะ ความพิถีพิถันมากๆ การทำงานในกองถ่ายแบบนั้น มันน่าจะต่างจากงานเพลงหรืองานแสดงอื่นๆ เยอะเลยนะครับ
แตกต่างอย่างแน่นอนเลยค่ะ การทำงานในสุริโยไท โดยเฉพาะการรับบทเป็นท้าวศรีสุดาจันทร์ ซึ่งเป็นตัวละครที่มีมิติซับซ้อนมาก แล้วก็มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์เนี่ย มันต้องอาศัยการตีความ การแสดงออกที่ต้องอยู่ในกรอบของยุคสมัยนั้นๆ เลย ทั้งเรื่องภาษา ท่าทาง บริบทวัฒนธรรมต่างๆ แล้วการทำงานกับผู้กำกับระดับครูอย่างท่านมุ้ยเนี่ย ย่อมต้องมีความกดดัน ความคาดหวังสูงอยู่แล้ว แต่เธอก็สามารถถ่ายทอดบทบาทนั้นออกมาได้แบบน่าจดจำมาก แล้วก็ได้รับคำชมเยอะมากนะคะ มันแสดงถึงความสามารถในการปรับตัว แล้วก็ทำการบ้านอย่างหนักจริง ๆ เพื่อเข้าถึงตัวละครนั้นๆ
แล้วพอกระโดดมาฝั่งละครทีวี บทบาทก็เข้มข้นไม่แพ้กันเลยอย่าง อคนเริงเมือง หรือโดยเฉพาะเรื่องล่าสุดอย่างกรงกรรม ที่รับบทย้อยนี่คือโอ้โห เป็นปรากฏการณ์เลยนะครับ ตัวละครที่คนดูแบบทั้งรักทั้งชัง แต่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าบทมันทรงพลังมากๆ การแสดงในละครที่ต้องลง detail อารมณ์ลึกๆ แบบนี้ มันต่างจากหนังฟอร์มใหญ่อย่างสุริโยไทยังไงบ้างครับ
อืม ถ้าสุริโยไทคือความยิ่งใหญ่บริบททางประวัติศาสตร์ใช่ไหมคะ ละครอย่างคนเรืองเมืองหรือกรงกรรมเนี่ยจะเน้นไปที่ความสัมพันธ์ ปมขัดแย้งของตัวละครในระดับที่ใกล้ชิดกว่ามาก บทย้อยในกรงกรรมเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนสุดๆเลยค่ะ มันคือบทที่ต้องแบกรับเรื่องราวความรู้สึกที่หลากหลายมากๆ ทั้งความรัก ความหวง ความเห็นแก่ตัว ความเป็นแม่ อำนาจในครอบครัว คือมันเยอะมาก การแสดงมันต้องละเอียด ต้องสื่อสารความรู้สึกที่ซับซ้อนมากๆ เหล่านี้ออกมาผ่านการแสดงเล็กๆ น้อยๆ แต่ว่ามันต้องทรงพลัง ความสำเร็จของบทย้อยเนี่ยมันไม่ใช่แค่การแสดงที่ถึงบทบาทนะคะ แต่มันยังสะท้อนเห็นถึงประเด็นทางสังคม วัฒนธรรมครอบครัว ความเชื่อ บทบาทของผู้หญิงในสังคมยุคนั้นๆ ด้วย การที่ตัวละครนี้กลายเป็นที่พูดถึงในวงกว้างขนาดนั้น มันแสดงว่าการแสดงของคุณใหม่เจริญปุระ สามารถทำให้ตัวละครนี้มีชีวิตขึ้นมาจริง ๆ แล้วก็เชื่อมโยงกับประสบการณ์หรือความรู้สึกของผู้ชมได้อย่างลึกซึ้งมาก ซึ่งนี่คือหัวใจสำคัญของการแสดงที่ดีเลยค่ะ
จริงครับ การแสดงที่ทำให้ตัวละครนั้นๆ กลายเป็นที่จดจำแล้วก็ถูกพูดถึงในวงกว้างขนาดนั้นได้เนี่ย แสดงว่ามันต้องกระทบใจคนดูจริง ๆ ซึ่งความสำเร็จทั้งด้านเพลงแล้วก็ด้านการแสดงแบบนี้ ก็มีรางวัลเป็นเครื่องการันตีคุณภาพอย่างเป็นรูปธรรมด้วยนะครับ ข้อมูลระบุถึงรางวัลใหญ่ ๆ เลยที่เธอได้รับ ทั้งฝั่งภาพยนตร์ คือรางวัลตุ๊กตาทองพระสุรสวดี สาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม แล้วฝั่งละครโทรทัศน์ก็มีรางวัลโทรทัศน์ทองคำสาขาดารานำหญิงดีเด่น รวมถึงรางวัลนาฏราชด้วย การได้รับรางวัลจากสถาบันหลักๆ ถึงสองสายงานแบบนี้ มันมีความหมายยังไงครับในเชิงการยอมรับของวงการ
มีความหมายอย่างยิ่งเลยค่ะ รางวัลตุ๊กตาทอง หรือว่ารางวัลพระสุรัสวดีเนี่ยถือเป็นรางวัลภาพยนตร์ที่เก่าแก่แล้วก็ทรงเกียรติที่สุดรางวัลหนึ่งของไทยเลยนะคะ การได้รับรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากเวทีนี้ ก็คือการยอมรับในฝีมือการแสดงภาพยนตร์ในระดับสูงสุดแล้ว ในขณะที่รางวัลโทรทัศน์ทองคำแล้วก็รางวัลนาฏราช ซึ่งมาทีหลัง แต่ก็ถือเป็นรางวัลสำคัญของคนในวงการทีวีมากๆ ก็เป็นการการันตีคุณภาพในสายละครโทรทัศน์ การที่ศิลปินคนหนึ่งสามารถคว้ารางวัลใหญ่ได้จากทั้งสองแพลตฟอร์มหลักของวงการบันเทิงไทยเลยนะ มันเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาอย่างยิ่งอะค่ะ มันแสดงให้เห็นว่าฝีมือการแสดงของเธอเนี่ยได้รับการยอมรับจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในทั้งสองสายงานเลย ไม่ใช่แค่จากความนิยมของผู้ชมอย่างเดียว แต่มองไปที่คุณภาพ ความสามารถในการถ่ายทอดบทบาทจริง ๆ มันเป็นการตอกย้ำสถานะนักแสดงเจ้าบทบาท ควบคู่ไปกับการเป็นนักร้องซูเปอร์สตาร์ได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยค่ะ
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็มาสู่บทสรุปในข้อมูลที่เรามีที่ว่า เธอคือซุปเปอร์สตาร์หญิงแถวหน้าของประเทศไทยที่มีผลงานคุณภาพอย่างต่อเนื่อง โหคำนี้มันสรุปทุกอย่างได้ชัดเจนจริงๆนะครับ ทั้งความดัง ความสามารถแล้วก็ความสม่ำเสมอ
ใช่ค่ะคำว่าคุณภาพอย่างต่อเนื่องนี่สำคัญมากนะคะ เพราะมันหมายถึงการไม่หยุดพัฒนา การรักษามาตรฐาน แล้วก็การส่งมอบผลงานที่ดีสู่สายตา สู่หูของผู้ฟังผู้ชม ตลอดระยะเวลาหลายสิบปีในวงการ ซึ่งเป็นสิ่งที่ยากมากๆเลยนะคะ ในอุตสาหกรรมที่มีการเปลี่ยนแปลงเร็ว แล้วก็มีการแข่งขันสูงตลอดเวลาแบบนี้
พอเราไล่เลียงมาทั้งหมดเลยตั้งแต่จุดเริ่มต้นของการเป็นราชินีป็อปร็อกยุค เก้าสิบ ผ่านเพลงฮิตมานับไม่ถ้วน มาสู่การเป็นนักแสดงเจ้าบทบาทที่พิสูจน์ฝีมือด้วยผลงานหลากหลาย และก็มีรางวัลการันตี มันทำให้เห็นภาพชัดเจนมากว่า ใหม่เจริญปุระ คือศิลปินที่มีความสามารถรอบด้านจริง ๆ แล้วก็ยืนหยัดอยู่ในใจกลางของวงการบันเทิงไทยได้อย่างน่าทึ่งมาก
พอมองภาพรวมนะคะ สิ่งที่น่าคิดต่อก็คือเอ่อปัจจัยอะไรที่ทำให้ศิลปินคนหนึ่งสามารถสร้างความสำเร็จที่มันยั่งยืนแล้วก็หลากหลายได้ขนาดนี้ นอกเหนือจากเรื่องของความสวรรค์ความทุ่มเทที่เราพูดถึงกันไปแล้วเนี่ย อาจจะมีเรื่องของความเข้าใจในจังหวะเวลา การเลือกรับงานที่เหมาะสมกับตัวเอง แล้วก็ท้าทายความสามารถอยู่เสมอด้วย รวมถึงความสามารถในการเชื่อมต่อกับผู้ชมในแต่ละยุคสมัยที่มันเปลี่ยนไปด้วยค่ะ วงการบันเทิงมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะคะ ทั้งรูปแบบสื่อรสนิยมของผู้ชม การที่ใครคนหนึ่งยังคงเป็นที่ยอมรับ แล้วก็มีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่องยาวนานขนาดเนี้ย มันต้องอาศัยการปรับตัวที่เก่งมากๆเลย การมองเห็นโอกาส แล้วก็ที่สำคัญคือการรักษาแก่นหรือตัวตนของตัวเองเอาไว้ได้ ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงเหล่านั้น ซึ่งดูเหมือนว่าคุณใหม่เจริญปุระสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้อย่างสมดุลมากๆเลยค่ะ แล้วนี่ก็อาจจะเป็นประเด็นให้เราได้คิดกันต่อนะคะว่าเอ่อการศึกษาเส้นทางอาชีพของศิลปินที่ประสบความสำเร็จยาวนานอย่างคุณใหม่เจริญปุระเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ให้แค่ข้อมูลเกี่ยวกับตัวบุคคลเท่านั้น แต่อาจจะช่วยให้เราเข้าใจภาพใหญ่ของวิวัฒนาการวงการบันเทิงไทย วัฒนธรรมป๊อป หรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนแปลงทัศนคติบทบาทของผู้หญิงในสังคมไทย ที่มันสะท้อนผ่านผลงานของเธอในช่วงเวลาต่างๆ ได้ด้วยเหมือนกัน อาจจะมีแง่มุมไหนในเพลงหรือบทบาทของเธอที่เรายังไม่ได้คุยกันวันนี้ แต่มันอาจจะบอกเล่าเรื่องราวที่ลึกซึ้งวันนี้ได้อีก ก็น่าสนใจที่จะลองไปสำรวจกันดูนะคะ